สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะพี่ชีต้าก็กลับมาชวนแต่งหน้าสวยใสในวัย สี่สิบ บวกค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนนะคะ พี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วัยที่ใกล้เลขสี่แล้ว กลัวเลขสี่เนาะ ไว้ที่ไว้ที่เลขสี่แล้ว ไว้ที่เลขห้าแล้ว หกแล้วก็แล้วแต่นะคะ เรายังสามารถกลับมาสวยได้นะคะ เรายังสามารถกลับมาดูดีได้นะคะ เราสามารถกลับมา ดูดีกว่าเดิมได้นะคะ ด้วยการแต่งเนื้อแต่งตัวแต่งหน้านะคะ ออกกำลังกายนะคะ กินวิตามินอะไรอย่างเงี้ย วิธีการแต่งหน้าก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้เราดูดีขึ้นสวยขึ้นนะคะ ก็ ใครที่แต่งไม่เป็นก็มาดูนะคะ แต่งตามได้นะคะ เป็นวิธีง่ายๆนะคะ ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่แต่งเป็นแล้วนะคะ ก็มาแต่งเป็นเพื่อนกัน มาสวยด้วยกันนะคะ มาสวยเป็นเพื่อนกันนะคะ โอเค มาเริ่มกันเลยนะคะ สำหรับตัวครีมรองพื้นรองพื้นนะคะ พี่ชีต้าก็ใช้ตัวนี้นะคะ เป็นครีมรองพื้นหัวเห็ดนะคะ พอเวลาเปิดฝามาแล้วนะคะ ของเขาก็จะเป็นตลับแบบนี้นะคะ ก็จะมีรูๆอย่างนี้เนาะ เราก็เอา เอ่อ อ่า ฟองน้ำที่เขาให้มานะคะ มันจะมีที่จับด้วย เราก็มาจิ้ม จิ้มนะคะ มันก็จะมี ตัว cushion ติดออกมาที่ฟองน้ำ แล้วเราก็กดกดกดได้เลยค่ะ อ่า จิ้มจิ้มนะคะ กดกดไปนะคะ ค่ะ แล้วก็เรามาแก้ไขรูปหน้านะคะ ด้วยการใช้พาเลตนี้นะคะ โดยใช้สีอ่อนนะคะ โทนสีอ่อนนะคะ ตามจุดที่พี่ชีต้าบอกเลย ก็คือดั้งจมูกนะ หน้าผากนะคะ แล้วก็ใต้ตาหางตานะคะ แล้วก็ร่องแก้มนะคะ คางเนาะ เสร็จแล้วเราก็เอาในส่วนของสี ที่เป็นสีเข้มนะคะ เราก็มา ทาที่บริเวณขอบๆหน้าผากเนาะ เพื่อที่ทำให้หน้าผากดูแคบลงอย่างนี้ ที่ดั้งจมูกนะคะ อย่าลืมลงที่ปีกจมูกด้วยนะ แล้วก็ ที่ข้างแก้มเพื่อตัดกรามนะคะ แล้วเราก็ลงแป้งได้เลยค่ะ อืม สำหรับเขียนคิ้วนะคะ ก็ใช้ดินสอแท่งนี้เนาะ ก็พอจะมีคิ้วอยู่บ้างแล้วก็เติมเติมเข้าไปนิดนึง อืม แล้วก็ใช้สีฝุ่นนะคะ ลงที่บริเวณหัวคิ้วนะคะ อ่า แล้วก็มาปัดแก้มกัน อ่า นะคะ แล้วเราก็ใช้พาเลตนี้นะคะ เป็นของ NOVO รุ่น Shiny Shadow นะคะ อ่ะ เปิดดู ไม่แกะกล่องเลย สีเป็นยังไงนะ อืม สีเขาก็ไล่มาให้แบบนี้เลยนะคะ เราก็ลงตามนี้เลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ ห้าสีนะคะ ไม่ใช่สี่ เรียงตามไปเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตามนี้เลย อ่า ง่าย พยายามเลือกพาเลทที่เขามีสีมาให้แมทแมทกัน แล้วก็ พยายามให้ใช้ได้ให้ได้ทุกสีนะคะ จะได้ แต่งตามง่ายนะคะ อ่ะ เริ่มจากสีที่หนึ่งเลย ก็ลงไปให้ทั่วเปลือกตาเลยค่ะ อืม เป็นสีวาวๆ สีออกเงินเงินนิดนึง ก็ชัดอยู่นะคะ เห็นไหม อ่ะ ตามด้วยสีที่สองเลย ก็ลงให้ทั่วเหมือนกัน ทีนี้สีก็จะละมุนขึ้น เพราะว่าเขามีความเป็นแบบสีออกครีมครีมทองทองเนาะ อืม อ่ะ เสร็จแล้วก็มาใช้สีที่สามนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขัด ขัดเบ้าเนาะ แล้วก็ใช้สีนี้นะคะ สีที่สามนี่แหละ อุ้ย ไล่ไปที่ใต้ขอบตานิดนึง สักครึ่งดวงตานะคะ อืม แล้วก็ใช้สีที่สี่นะคะ คัดเบ้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้พู่กันเล็กนะคะ ใช้สีสุดท้ายเนาะ แล้วก็จิกๆไปที่ปลายตา ปัดเข้ามา อืม แบบนี้ อืม เห็นไหม แต่งง่าย แค่นี้เอง ใช้ครบทุกสีเลย แต่งตามง่ายเนาะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็กรีดอายไลเนอร์กันได้เลย เสร็จแล้วก็มาปัดมาสคาร่าเพื่อทำให้ขนตางามงอนขึ้นค่ะ โดยที่บีบไปข้างละสิบครั้ง หนีบแล้วปล่อย หนีบแล้วปล่อยช้าๆนะคะ แล้วก็ปัดเลยค่ะ แล้วก็หนีบอีกข้างนะคะ หนีบแล้วปล่อยเนาะ เสร็จแล้วก็ปัดเลยค่ะ สำหรับตัวลิปสติกนะคะ เดี๋ยววันนี้จะใช้เป็นของ L'Oreal ตัวนี้นะคะ เป็นไง แจ่มเลยไหม <laughs> นะคะ ก็แต่งตามง่ายๆนะคะ ไม่ยากเลยเนาะ เออ แล้วก็ใช้พาเลตนี้นะคะ ใช้ทุกสีง่ายดายมาก นะคะ ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะคะ ที่ เข้าสู่วัยเลขสี่แล้ว <laughs> เรายังสามารถกลับมาสวยใสนะคะ เรายังสามารถกลับมา สวยและดูดีได้นะคะ ให้เวลาตัวเองนะคะ กลับมาดูแลตัวเอง กลับมาแต่งเนื้อแต่งตัว แต่งหน้า เอาที่ เอาที่ตัวเองสบายใจเนาะ เอาที่แบบ ไม่มากไปไม่น้อยไปสำหรับตัวเอง ก็ดูคลิปของพี่ชีต้าเป็นแนวทางว่า แต่งประมาณนี้นะ แต่สำหรับเราก็คือเราอยากได้เยอะมากน้อยกว่านี้อะไรอย่างงี้ก็แล้วแต่เอาที่ชอบนะคะ แต่ก็กลับมาแต่งนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย ทำให้เราดูดีขึ้น อย่างน้อยเวลาเราถ่ายลงถ่ายรูปลงฟงลงเฟซอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันก็ดูสวยดูใสเนาะ อ่า โอเค ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ จบลงแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ